ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS
ตีกันไม่ไหว
หอวัง Sister
สวัสดีค่ะ
มีหนึ่งคนที่จ้องจะมาปั่นป่วนอีกฝ่ายนะครับ
พอมาถึงปุ๊บมันเดินขึ้นฝั่งหนูเลยพี่เผือกว่าไง
แล้วก็
วันนี้ทะเลาะอะไรดีกับพี่คริสคะทุกคน
เข้าใจเข้าใจปะ
ก็คือเราเป็นพี่หรือเปล่า เราก็อาจจะไม่ต้องดูแลหรือ
กูเสียสละทั้งชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อ๋อขึ้นอะไรอ่ะใหญ่ไปอ่ะ
ให้นางขับอ่ะจะไม่เสียเวเพราะว่าอีพลอยขับก็คือคือมึง อย่างเงี้ยเออเราโลกกว่าเยอะ
อ๋อเราโลกกว่าเหรอ
มึงทางไหนเอ่ยเอาให้ออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนค่ะ
สักประมาณห้า ไม่รู้แต่ว่าวนไปก่อนก็ได้มึงวนกี่ทีมึงก็วนไปก่อนก็ได้พี่คริส
สามหมวดไงก็แบ่งไม่รู้ไป
แกไปไหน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 
นี่สุภาลัยพักตรงไปก่อนอ๋อพี่คริสมันมันต้องไปอันนี้ว่ะอันนี้ว่ะ
ไหนไม่รู้ไปไหน
มันต้องไปอันนี้ว่ะ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรติดไฟแดงแค่นั้น
เออได้ได้ได้
มันคือ
บางกะปิเอ้พี่คริสเก
เอาแล้ว
มันคือเขตอะไรมึงคะมันตรงเฉยๆค่ะ
่ง
ไม่คือคนนี้
ไหมล่ะ
ใช่ของ
จะขับเลนไหนคะช่วยขยับหน่อยได้ไหมคะ
กูบอกแล้ว
แล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ถ้าเกิดชนมาก็คือผิดอีกคุณครูเป็นคุณครู
นี่
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยแล้วกูก็ต้องมาขับรถเยอะแยะไปหมดแล้วพี่กุ้ยก็ต้องขับรถกลับไปคอนโดแล้วพี่กุ้ยก็ต้องขับรถไปเขาใหญ่พลอย
กลับมาแล้ว เนี่ย มันวนกลับมาใช่
ทำไมหนูไม่ขับ
ถ้ากูขับอ่ะ สามชั่วโมงกูไม่รู้ถึงเปล่านะมึงเอาไงอยากไปเขาใหญ่ช้าปะล่ะ